แล้วรอบนึงนั่นแหละสวยตัวนี้432 บาทนะครับ ต่อไปเป็นตัวคูณ6นะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ายังได้อยู่นะฮะถือว่าสวยงามนะ324 บาทนะครับจัดไปนั่นแหละสวยตัวนี้เต็มแผง
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
ขอสวัสดีนะฮะเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ Rise of Apollo กันดีกว่านะฮะรอบนี้ผมจะลองไปจัดซื้อตัว free spin ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวลองเลือกดูดีกว่าว่าจะเอาประมาณไหนดีนะฮะดูซิว่าจะพอที่จะได้กำไรหรือเปล่านะฮะ รอบนี้ 3,000 ลองจัดไปดูดีกว่านะฮะสำหรับการจัดซื้อในรอบที่1นี้นะฮะ ถ้ามันได้กำไรแบบว่าค่อนข้างที่จะโอเคผมก็จะน่าจะซื้อเพียงแค่รอบเดียวจบเลยนะฮะมาดูกันเลยดีกว่านะครับ12 ตัวหมุนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่ารอบนี้ไปกันเลย มาดูรอบที่1กันนะฮะว่าจะเป็นยังไงโอ้โหรอบนี้ไม่ได้เลยนะฮะ ยังได้อยู่นะครับรอบนี้ก็มาเบาๆ48 บาทนะ ไม่ได้อีกนะฮะมันก็จะใช้ตัวคูณไปแบบเรื่อยๆนะฮะคูณ3คูณ6คูณ9คูณ12คูณ15ในรอบนี้ได้มาแล้วรอบนึงนั่นแหละสวยตัวนี้432 บาทนะครับ ต่อไปเป็นตัวคูณ6นะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ายังได้อยู่นะฮะถือว่า สวยงามนะ324 บาทนะครับจัดไปนั่นแหละสวยตัวนี้เต็มแผง 1,152 บาท รอบนี้บวกมาทั้งหมดแล้ว 2,028 บาทนะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะบิ๊กวินไปเลยนะครับรอบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับการเปิดประเดิมมาในรอบนี้นะฮะ โอเคเลยนะครับเรายังเหลือตัวหมุนอีกประมาณ9ตัวหมุนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้จะเป็นยังไง โอ้โหรอบนี้ไม่ได้นะฮะไปดูอีก7รอบนั่นแหละสวยตัวนี้288 บาทนะฮะเป็นตัว A รอบนี้ลองจัดซื้อกันดูนะฮะบวกสักนิดสักหน่อยผมก็น่าจะพอนะฮะเดี๋ยวดูก่อนดีกว่าว่ามันจะติดลบหรือเปล่าตอนนี้ก็ทุนอยู่ที่ 3,000 นะผมก็ยังยอดยังไม่ถึงเลยนะฮะยังถือว่ายังติดลบอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกประมาณ4ตัวหมุนนะฮะถ้ายอดยังติดลบอยู่ผมก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มอีกนะฮะโอเคคูณ6นะครับในรอบนี้ ยังได้อยู่นะรอบนี้นะฮะ เป็นคูณ9โอ้โหไม่ได้แล้วนะฮะรอบนี้ อีก3ตัวหมุนนะ โอ้โหนั่นแหละมาตัวคิว โอ้ยเสียดายตัว K นะฮะ นั่นแหละสวยตัวนี้อีกหนึ่งหมุนนะรอบนี้เป็นไง ได้ไหมยังได้อยู่รอบนี้ถือว่า สวยงามนะฮะ ได้ไหมรอบนี้ยังสวยงามอยู่โอ้648 บาทไปเลยนะครับ รอบนี้ผมก็ได้มาได้ทุนคืนแล้วนะฮะตอนนี้บวกมาอยู่ที่462 บาทนะ ถือว่าเดี๋ยวมันดูอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันถ้ามัน ใช้ได้ก็น่าจะพอเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับรอบนี้ ก็เป็น big win อีกตัวหนึ่งนะฮะก็กำไรอยู่ที่492 บาทนะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ1,074 บาทนะมาดูกันต่อเลยดีกว่ารอบนี้จะเป็นยังไง สุดท้ายนะฮะรอบนี้ยังได้อยู่นะฮะโอ้โหเสียวๆคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะฮะ ยังมาอยู่นะ144 บาทนะครับสำหรับในรอบนี้ โอ้โหนะฮะหมดแล้วนะครับรอบนี้ก็ บวกมาทั้งสิ้นนะฮะก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 500-600 บาทนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็น่าจะจบเพียงรอบเดียวเนาะผมบวกมาอยู่ที่660 บาทนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะคลิปนี้ผมขอซื้อประมาณรอบเดียวพอนะฮะถือว่าเราได้กำไรแล้วนะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ